สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykorn นะฮะ อยู่กับเกมมือถือYu Yu Hakusho นะครับ GENKAI ใช่ไหม GENKAI Battle Spirit นะครับเป็นเกมแนว 2D Action RPG นะครับผมใครเป็นแฟนก็จัดไปโหลดได้เลยนะจ๊ะ โอเค ไป นี่ครับผม นี่มาเต็ม <coughs> โอเค นะครับ เราไปดูระบบการเล่นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคร่าวๆนะฮะเพราะมันเป็นเกมญี่ปุ่นนะครับ นี่มาด้านนี้ไอตัวจุกเนี่ยไอ จูเนียร์เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วการ์ตูนแม่งนานนะครับผม ก็กดที่อันแรกตรงนี้เลยนะ ก็จะไปสู่เนื้อเรื่อง นะครับเป็นด่านเป็นด่านอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ย episode นะครับกดเข้าไป นะครับด่านเท่าขึ้นแบบเนี้ยนะครับมันเหมือนเป็นแค่เนื้อเรื่อง ทั่วๆไปนะครับไม่น่าจะมีอะไรมากมาย นะครับผม ส่วนในเรื่องของอันอื่นๆเนี่ยนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เห็นไหมเป็นเนื้อเรื่องขึ้นมานู่นนั่นนี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย แป๊บหนึ่ง โอเคจบเรียบร้อย นะครับผมเราก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับใครจะอ่านก็อ่านนะครับ skip ไปก็ได้แล้วแต่ นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตอนมันสู้กันแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวข้ามไปก่อนอันนี้มันจะเป็นเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่นะ มาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นการจัดทีม นะครับต่างๆถ้ากดมาปุ๊บขึ้นตรงเนี้ย นะครับเราต้องไปเปลี่ยนตัวละคร นะครับ เปลี่ยนตัวไหนไม่รู้แหละที่มันใช้ได้นะครับผม ลองนี่ก่อนแล้วกัน กับยูซุเกะนะครับออกมาอันนี้มันต้องขึ้นแบบนี้นะครับผมต้องไม่ขึ้นภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ นะครับคือตัวที่ใช้ได้นะบางด่านมันจะมีข้อจำกัดไง นะครับเราไม่สามารถเอาตัวที่ เขาเรียกว่า ตัวที่เก่งที่สุดในทีมเราอะไรอย่างเงี้ยลงไม่ได้แล้วกดเลือกไปเลยครับผมเนี่ยแบบนี้1 2นะฮะ จัดไปตัวไหนเท่าที่ใช้ได้นะครับผมก็เอาลงไปตามนั้น นะครับประมาณนี้ <coughs> ส่วนการเล่นครับก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะครับผมลูดขึ้นลูดลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วหวดหวดนี่แบบกระแทกเลย นะครับส่วนกดด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการกันนะครับหรือลูดถอยมันจะเป็นการ back นะครับลูดขึ้นหน้าฝั่งนี้มันก็จะเข้าไปกระทืบ ส่วนนี้เป็น skill ไม่ยัดนี่ นะครับซึ่งในสองกลุ่มนี้ยังไม่รู้คืออะไรนะก็ลองมั่วๆดู <laughs> ส่วนด้านล่างมันเป็นเกจไม้ตายนะครับผมซึ่ง อะไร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  อะไร นี่ เอาดิเอาดิอันนี้ยังไม่มีไม้ตายไงมีแค่น่าจะต่อยแรงขึ้น มาดิ ประมาณนี้ นะครับก็เฮ้ยใจเย็นเอาหัวเข่าศอกเตะอะไรไง action โดยแท้ ไม่ยัดสักทีหนึ่งยิงวืด อะไรอะไร หวดหวด เรียบร้อย นะครับก็แบบนี้เลยสายแบบ action action โดยตรง action โดยตรง กดค้างสักหนึ่งที นี่ทุบกระบาลเขาให้หวด อะไรประมาณนี้ครับผม เรียบร้อย เว็บสุดท้ายเจอใครวะเนี่ยอ๋อไอ้นี่จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้อ๋อไว้ก่อน นี่เรายิงสักทีนึง นี่ อะไรทำนองนี้เบ่งพลัง คือจริงๆมันมีไม้ตายนะแต่ตัวผมไม่มีไง หวดหวดหวดเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยเหลือเวลาอีกไม่กี่ วิ ทันไหมเนี่ย เปลี่ยนตัวก็ไม่ได้นะครับต้องน่าจะรอตายอย่างเดียว อะไร ยิง หนักหมดเวลาแพ้ป่าวะ โอเคอะไรทำนองนี้นะครับการเล่นนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันต่อเลยนะครับ เอาละครับไปดูระบบอื่นๆกันดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นลุยด่านนะ แล้วก็มีพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับก็ลองไปเล่นกันดูเองแล้วกันนะฮะระบบ หาเงินหาของมา up level นะครับพวกตรงนี้ นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นะครับผมตามนั้นเราดูระบบ VS กันนะครับผมก็คือยังมีใน Coming Soon อยู่นะแต่ว่าก็จะมีในเรื่องของให้ VS คอมพิวเตอร์ได้นะครับเนี่ย Coming Soon หมดเลยเราไปดู VS คอมพิวเตอร์กันนะครับมีแบบ33ด้วย นะฮะแล้วก็มี เนี่ย เราก็เลือกตัวละครลงเอาแล้วกันนี่ดีกว่า มา คั่วบาร่าขึ้นหลายนะ เจอกันหน่อยน้อง ใครก็ได้มา นี่ระบบ PVP ที่ coming soon นะครับอันนี้ให้ จัดกับคอมไปก่อน นะครับผมมาเด้ เหลือร้อยกันเลยทีเดียว มาถึงบูททำไมบูททำไม บูทมั่งมาดินี่ครับไม้ตายครับผมนี่มันจะมีไม้ตายแบบนี้ แชบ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  อย่างเฟี้ยว ทำไมไม่ใช้มังกรทมิฬวะ อาจจะต้องเป็นร่างตายเยอะๆมั้งนะครับสำหรับ GA นะ ฟ้าเอาโดนนี่ครับ โดนทีแทบม้อย อะไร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 กันหลอก เฮ้ยพลาดไหม ชุบชุบชุบเบ่งพลังตามด้วยอันติเน่ ชาร์ปให้ <laughs> เรียบร้อย อย่างว่าสู้คอมเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศครับของเรา อ๋อเป็นคู่เป็นเซตเลยนี่หว่า ไม่ย้ายเขาให้เบ่งตามด้วย อะไรเนี่ยเอาบุกเก็ต อ๋อไม่ใช่ครับเป็นหมัดไอ้นี่รัวๆ <laughs> บุกเก็ตมาไง หวดหวดหวดดิ หวดดิหวดหวดหวด เอายิงผิดหวดหวดหวดดิครับ นี่หวดไปเยอะๆครับผมนี่เรียบร้อยครับ <laughs> ดูสะใจดีจริงๆครัวบาร่าเพื่อนฝูงหวดเจอนี่ ชบชบนี่ไงโดนครัวบาร่ากูแล้ว อะไรวะ เรียบร้อยพี่น้อง ต้อง มาดิครับดาบผ่ามิติไหมลูก ไม่แล้ว เบาหวิว ฟาดฟาด โดนด่าเหมือนกันพี่น้อง นี่แล้ว หวดหวดหวด เบ่งพลังอีกหนึ่งทีเฮ้ยโดนว่ะโดนว่ะการทันไหมเนี่ยอ้าวหยุดทัน มานี่ สีเรียบร้อย ฟาดฟาดครับ ฟาดฟาด ฟาดฟาดนี่อัดมันรัวๆไป ฮึฮึฮึ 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 ฮึฮึนี่เรียบร้อย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP ที่จะน่าจะเข้ามาในภายภาคหน้านะ โอเคครับผมอันแรกเลยแล้วกันครับพวกทีมยูสุเกะนะครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ การดูตัวละครอันนี้จัดทีมนะครับก็การจัดทีมก็ จิ้มครับผมแล้วก็เลือกได้เลยนะไม่ยากนะครับหรือจะกดตรงนี้ เอาออกแล้วก็กดตัวนี้ เอาเข้านี่เอาเข้าแบบว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันส่วนในอาจารย์นี่ก็คือ เข้ามา ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยฮะ ทำการ ไม่ถูก ทำการให้มาหาของอะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ชึบ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องใช้ ไอ้ใบนี่นะครับผม ส่วนอันนี้ครับผมเป็นการอะไรวะปึ๊บ up level มั้งเขาไม่รู้ up ยังไงเหมือนกัน นะครับเนี่ยแต่ว่ากดเข้ามาปุ๊บตรงนี้มันเข้ามาสู้ นะครับ เนี่ยพอกดเข้ามาปุ๊บมันเข้ามาสู้แต่ไม่รู้มีอะไรให้อัพมั่ง โดนดิครับ หวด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 ดิ หวดดิ หวดดิ นี่เราก็ประมาณนี้นะครับผมเข้ามาสู้แล้วมันเหมือนจะได้EXP มั้ง ได้ปะเนี่ยไม่ได้ค่าอะไรสักอย่าง <laughs> นะครับ โอเค อันนี้ไม่รู้จริงๆบอก ไว้เลยว่าไม่รู้ นะครับผม เพราะอ่านไม่ออก อันนี้น่าจะขาย พวกตัวที่ไม่ใช้แล้วกันประมาณนี้ นะครับส่วนด้านนี้เป็นในเรื่องของตัวละครนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหม S R R นั่นเนี่ยคือเป็น ก็จะมีอันโอ้ล่างเนี่ยเห็นไหม ถ้าดูกันดีๆนะครับผมมันจะมีร่าง ตาเยอะๆด้วย นะโอเคประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เป็นคล้ายๆเหตุการณ์นะเนื้อเรื่องนะครับผมก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอ่านไม่ออกเอามาให้ดูคร่าวๆแล้วกัน โอเคประมาณนี้ <coughs> ส่วนตู้นี่ครับผมเป็นตู้กาชาปองนะครับผมการเปิดกาชาปองเปิดยังไงดีวะ จัดไปสักหนึ่งทีนี่ <coughs> ไอ้นี่เป็นไง หมุนดิครับSR คั่วบาล่าว่ะ เฮ้ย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  นี่เป็นฮีเออ๋อมันเป็น คั่วบาล่านี่เอง นี่เปิดได้ไหม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันมันเปิดไม่ได้นะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันส่วนนี้น่าจะเป็น option ต่างๆนะครับใช่ไหม option ซื้อของเนี่ยมีซื้อกี่เยนกี่เยนเนี่ยมีบอกหมดเลย นะครับสายซื้อของนะแล้วก็เป็นตราช่างอันนี้คือ quest มั้งครับ น่าจะใช่นะอันนี้น่าจะเป็น quest ต่างๆนะครับผม โอเคทั้งหมดก็ไม่มีอะไรนะมีจดหมายมีอีเวนต์นะครับผมมีของขวัญ นั่นนี่ก็เข้าไปรับกันด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบ ยูยูนะครับ จัดไปได้เลยนะครับแนวนี้นะ โอเคส่วนอันนี้ก็จะไม่มีอะไรครับผมมากมายมีแค่ อันนี้คืออะไรเนี่ยเพื่อนใช่ไหม ลบเพื่อนครับผมกดไปเลยกึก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 เดี๋ยวเขาก็ add เพื่อนขึ้นมาเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆ ตัวเราเองนั่นแหละ ไอดวงไอดีเรานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดเข้ามาครับโหลดตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนเลยแล้วกันเนี่ยผมเนี่ย นะครับเข้ามาปุ๊บโหลดได้เลยนะครับผมให้มันเต็มให้มันไม่มีอะไรโหลด นะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน นะครับโอเคก็ไปก่อนแล้วกันนะผมสำหรับเกมนี้ฝากสนีนะครับไปละ